โลกทั้งใบอยู่ในบ้านที่มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สมัยก่อนไม่ชอบอ่านหนังสือเลยนะฮะ แต่พอผมได้เริ่มต้นฝึกตัวเองให้อ่านเขาเขาบอกว่าการที่เราอยากจะหาความรู้หา passion นะฮะ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยคือเราก็ต้องหาหนังสือมาอ่าน หนังสือตอนแรกๆเนี่ยผมก็ฝึกอ่านจากหนังสือที่เป็นไลฟ์สไตล์นะคือเราคงไม่ได้เอาความรู้มาอ่านเพราะว่ามันก็น่าเบื่อไงนะเอ้ยเราชอบอะไรผมชอบชอบปั่นจักรยาน ผมชอบอะไรที่กล้องสมัยก่อนผมก็อ่านเรื่องกล้องนะฮะพออ่านอ่านอ่านไปเสร็จปุ๊บผมค้นพบว่าเฮ้ยการอ่านหนังสือเนี่ยบางครั้งมันรู้เรื่อง detail เชิงลึกนู่นนี่นั่นก็เริ่มที่จะหาหนังสือที่มันเป็นปรัชญาเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เรื่องหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจเข้ามา พอเราอ่านหนังสือเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งมันมันเป็นกิจกรรมที่มันสร้างความเพลิดเพลิน สร้างความสุขไม่น่าเบื่อเลยนะฮะโดยเฉพาะห้องที่หรือมุมโปรดในบ้านเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดใครที่เป็นนักอ่านนะผมมั่นใจว่าน่าจะต้องมีเก้าอี้แบบสบายๆนะ lazy boy นะหรือไม่ก็ห้องสมุดนะที่มีหนังสือหาแบบจัดวางได้อย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็สามารถหาง่ายๆนะแล้วก็ นั่งปุ๊บเนี่ยบางทีนั่งแช่ปุ๊บไม่อยากลุกไปไหนเลย นั่งแช่ได้จนอ่านแป๊บเดียวหมดเล่มเลย ก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักอ่านนะลองดูนะฮะว่าแสงเนี่ยต้องพอดีพอดีนะมุมสงบนะอ่าไม่มีเสียงรบกวนนะฮะแล้วก็นั่งเก้าอี้นั่งสบายๆสักตัวหนึ่งโอ้แค่นี้ก็ชิลสุดๆแล้วครับ